ครับสำหรับวันนี้บ่อปลาคาร์ฟพบกันอีกเช่นเดิมนะครับผม เมื่อก่อนผมจะทำเป็นคลิป ถ่ายตกปลา ทำเหยื่อปลอม แต่ตอนนี้หันมาเลี้ยงปลานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าใครคิดที่จะทำนะครับ ที่จะก่อบล็อกและฉาบบางนะครับผมแนะนำให้ใช้กันซึมด้วยนะครับ สีกันซึม นะครับผมสีกันซึม ตัวนี้หาซื้อได้นะครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผม ก็ฉาบบางนะครับผมฉาบบางและใช้เป็นตัวสีกันซึม ครับผมของ TPI นะครับผม ลองไปหาซื้อกันได้ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับผม ตัวกระป๋องสีจะอยู่นู่นครับ ของสี ครับผม ก็มาฉาบบ่อปลา ตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว แปรงกับตัวลูกล้อ ครับผมตัวนี้ฉาบบาง ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับผมขนาดนะครับผม2เมตร50นะครับผม ยาว2เมตร50เท่ากัน แต่บ่อเลี้ยงจะอยู่ประมาณ เมตร50ถ้ารวมทั้งบ่อกรองเป็น2เมตร50เท่ากันนะครับผม และส่วนบ่อกรองนะครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับผม ของผมจะทำเป็นตัวชักน้ำ ทุกช่องเลย แต่ว่าเดี๋ยวแปลงเป็นที่หลังตัวนี้จะใส่เป็นชักน้ำทุกช่อง เราจะแปลงเป็นตัววาล์วน้ำนะครับผม จะแปลงเป็นตัววาล์วน้ำโดยที่จะได้ไม่ต้องมีผลกระทบ เพราะว่าบ่อผมจะเป็นบ่อลอยนะครับผมไม่ได้เป็นบ่อจมอยู่ใต้ดินนะครับผม เพราะว่าบ่อจมอยู่ใต้ดินนี้ก็จะ ดูแลนะครับผม ในการขับถ่ายของเสียออกมันจะสิ้นเปลือง อันนี้เราก็สามารถชักน้ำและทิ้งน้ำออกได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง สลับตัวมอเตอร์ดูดเข้าดูดออกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์ปั๊มน้ำก็อยู่ที่10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ราคาตัวมอเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 ถึง 1,800สำหรับ ตัวปั๊ม ตัวนี้ผมจะใส่เป็นตัว วาล์วปิดเปิด นะครับผมทำไมถึงใส่วาล์วปิดเปิด เพราะว่าผมจะ ยิงน้ำไปสองทาง ยิงน้ำไปสองทาง ตัวนี้จะเป็นท่อเล็ก ตัวนี้จะเป็นท่อน้อย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมบ่อปลาคาร์ฟของเรานะครับ EP แรก เราก็ทำคลิปกันมาแบบเล่นๆนะครับผมถ้าใครสนใจลองสอบถามนะครับ ลองติดต่อถาม ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ไม่ฉาบครับผมตัวนี้ผมจะไม่ทานะครับผมผมต้องการให้ตะไคร่มันขึ้นนะครับผม จุลินทรีย์จะได้เกาะอยู่กับที่ฝานะครับผมจุลินทรีย์ โอเคสำหรับวันนี้ EP แรกของการเลี้ยงปลาคาร์ฟ ของเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับผม วันนี้ก็ขอบ๊ายบาย